เรามาดูกัน part สุดท้ายในการอ่าน part 阅读ของ HSK ระดับ 4 เนี่ย มันก็คือเป็นการแปลบทความสั้นละ โจทย์เขาจะให้บทความสั้นๆมาประมาณ 2 แถว 2-3 แถว เสร็จแล้วก็มีเราเห็นรูปดาวไหม รูปดาวก็คือมีข้อสรุปให้ อย่างตัวอย่างข้อสอบที่ผมยกมาเนี่ย คือตัวบทความเขาบอกว่า他很活泼说话很有趣总能给我们带来快乐我们都很喜欢和他在一起活泼说话很有趣活泼ก็有趣ประการแรกคำว่าหัวพ่อแปลว่าอะไร หัวพ่อเนี่ยแปลว่า เป็นคนที่ร่าเริง เป็นคนสนุกสนาน แล้ว有趣ล่ะ คำว่า有趣เนี่ยสนุกน่าสนใจ 他很活泼เขาเป็นคนที่ร่าเริงสนุกสนาน说话很有趣แล้วเวลาพูดอะไรก็ดูสนุกดูน่าสนใจ总能给我们带来快乐คำว่า总คืออะไรครับ คำว่า总คือมักจะใช่ไหมหรืออยู่เสมอ 总能给我们带来快乐มักจะนำพาความสุขมาให้กับพวกเรา พวกเราจึงชอบอยู่ด้วยกันกับหล่อน แล้วตัวโจทย์เนี่ยเขาก็จะมีข้อสรุปมาให้ว่าอย่างนี้他是个什么样的人คือ คำถามคืออันนี้什么样的人เราต้องเข้าใจ คำถามนิดหนึ่งว่า เวลาเราพูดว่า什么样的人เนี่ยเป็นคนแบบไหนเนี่ย อันนี้ พูดถึงรูปร่างลักษณะหรือพูดถึงบุคลิกหรืออุปนิสัยครับ เขาเป็นคนแบบไหนหรออย่างเงี้ย พูดถึงอุปนิสัยใช่ไหม คือในภาษาจีนเนี่ย การที่เราถามว่า什么样的人เนี่ยคือเป็นการถามครอบคลุมทุกอย่างนะ ตั้งแต่อุปนิสัยจนถึงหน้าตา เพราะฉะนั้นถ้าสมมติมีคนถามเราว่า他是个什么样的人เราก็อาจจะตอบอย่างนี้ก็他很漂亮เขาสวยมากนะ性格也不错นิสัยก็ไม่เลวนะ อะไรก็ว่าไป เพราะฉะนั้นการที่คนจีนถามแบบนี้เนี่ยเราสามารถตอบตั้งแต่เรื่องอุปนิสัยจนถึงหน้าตาเลยครอบคลุมหมด ทีนี้เรามาดูช้อยนะครับช้อยน่าสนใจ โยโม่ หมาฮู เจียวอ้าว เหตุที่ยกตัวอย่างข้อสอบข้อนี้เพราะจริงๆแล้วข้อสอบข้อนี้ในชีตมันเฉลยให้แล้ว แต่ว่าไอ้คำศัพท์ที่น่าสนใจค่อนข้างเยอะ เขามี4ช้อยให้เลือก คือเขาเป็นคนสวยและเป็นคนที่พูดจาสนุกพูดจาได้สนุก สวยและพูดจาสนุกเพราะฉะนั้นเขาต้องเป็นคนแบบไหนระหว่างโยโม่หมาฮู เจียวอ้าวให้ชิว ประการแรกนะ จริงๆแล้ว ถ้าเรา ผมก่อนที่จะสอนเรื่องความหมายของคำศัพท์ผมจะสอนให้วิเคราะห์ก่อน ทุกคนชอบเขาใช่ไหมฮะแปลว่าเขาจะต้องมีอุปนิสัยเชิงบวก สี่อันนี้อันไหนที่เป็นเชิงลบบ้าง
ชอบเอา
ปรากฏว่าคือจริงๆแล้วสามอันหลังนี่เป็นเชิงลบหมดเลย แล้วก็เป็นคำที่เรามักจะเคยเรียนแล้วซะด้วยสิใช่ไหม หมาคูแปลว่าอะไรครับ เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหมาคูคือ มักง่าย มักง่ายประมาทเลินเล่ออะไรอย่างเงี้ย เจ้าอ้อคืออะไร จริงๆความหมายหลักของคำว่าเจ้าอ้อเป็นความหมายเชิงลบนะเจ้าอ้อแปลว่าหยิ่งพยอง พยอง เหลิง หลงละเลงอะไรอย่างเงี้ย ให้ชิวล่ะ ขี้อายใช่ไหม เหลือคำว่าโยโม่ละ จริงๆก็คือกรณีนี้ก็คือเราตัดคำที่ ความหมายไม่เข้าท่าออกให้หมด โยมไม่รู้ไม่เป็นก็ยังพอได้ก็ยังพอได้ คืออย่างน้อยเรารู้2ใน4หรือ3ใน4เนี่ยก็ช่วยเราได้เยอะละ ในกรณีที่เราแปลไม่เก่งไม่เป็นไรเราก็ยังมีวิธีคำว่าโยโม่เนี่ยแปลว่า อารมณ์ขันเป็นคนที่มีอารมณ์ขัน คำว่าเป็นคนที่มีอารมณ์ขันมันตรงกับคุณสมบัติข้อไหนคือเป็นคนที่พูดจาสนุกใช่ไหมพูดจาน่าฟังพูดจาน่าสนใจ คือเป็นคนที่มีอารมณ์ขัน มีความรู้เรื่องคำศัพท์เพิ่มเติม อย่างคำว่าหมาฮูเนี่ยบางทีคือความหมายเราชอบสับสนเนี่ยหมาฮูกับหมาหมาฮูฮูนี่มันคนละความหมายนะใช่ไหม หมาฮูแปลว่ามักง่ายแปลว่าประมาทเลินเล่อแต่ถ้าหมาหมาฮูฮูแปลว่า งั้นงั้นครึ่งครึ่งกลางกลางใช่ไหมเวลาพูดถึง ความรู้สึกตัวเองอ่ะเช่น ถ้าหากว่ามีคนถามว่า เช่นบอกว่า 这阵子พักนี้ 怎么样พักนี้เป็นไง พักนี้เป็นไงบ้างเป็นการถามสารทุกข์สุขดิบ มันเหมือนกับ how you doing อะไรอย่างเงี้ยคือเป็นไงพักนี้เป็นไง แล้วเราก็บอกว่ามาหมาคูคูก็งั้นงั้นแหละ ก็งั้นงั้น หรือเรื่อยๆไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้น ไม่ดีแต่ก็ไม่ได้ร้าย หรือถามว่า这部电影怎么样หนังเรื่องนี้เป็นไงบ้างก็มาม่าฮูฮูงั้นงั้น ส่วนคำว่าเจียวอ้อนะวิธีใช้ เจียวอ้อกรณีเดียวที่แปลว่า ภาคภูมิใจเนี่ย กรณีที่แปลว่าภาคภูมิใจเนี่ย คือ อันนี้ เช่นบอกว่า คือมันต้องบุคคลอื่นแสดงความรู้สึกต่อเรา เช่น父母为儿子骄傲。
พ่อแม่ ภูมิใจในตัวลูก คือคำว่าเจ้าอ้อมันคือหยิ่งผยองหรือยืดอ่ะคือพ่อแม่นี่ยืดแทนลูกอ่ะ ก็คือภาคภูมิใจแทนลูก แต่ถ้าเราพักฉันรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง มันสามารถใช้ได้สองคำนะ นอกจากเจ้าอ้อแล้ว เพราะว่าคำว่าเจ้าอ้อคือถ้าไม่มีบริบทบางทีคนฟังก็สับสนนะ ถ้าไม่มีบริบทเพิ่มเติมเนี่ยเราอาจจะเข้าใจผิดว่าเจ้าอ้อแปลว่าหยิ่งผยอง แทนที่จะเป็นความภาคภูมิใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันมีอีกคำหนึ่งให้เลือกคือ 我很自豪ฉัน ภูมิใจในตัวเอง มาก แทนที่จะพูดว่า我很骄傲เพราะ骄傲มันสองความหมาย นอกจากแปลว่าผยองกับเหลิงแล้วแปลว่าภูมิใจก็ได้ หรือยืดรู้สึกยืดมากๆ แล้วก็กลับมาที่คำว่าโยโมหลายคนเคยเรียนคำนี้ละ โยโมอารมณ์ขันแต่อันนี้มันเก็บความรู้แล้วกัน คือจริงๆแล้วต้องเข้าใจว่าภาษาที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เป็นภาษาที่ยังมีชีวิตอยู่ เปลี่ยนแปลงได้ใช่ไหม คือบางทีก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะว่าการที่เราเรียนภาษาแล้วภาษาจะต้องยึดตามรูปแบบเดิมเสมอ แต่ผมก็ไม่ได้เห็นด้วยกับไอ้การที่ใช้ภาษาวิบัตินะ <laughs> ไอ้แสลงอันนี้โอเค แต่คำวิบัติก็ใช้ให้มันน้อยก็ดี <laughs> แต่คือ ค่อนข้างจะสนับสนุนให้มันเกิดคำใหม่ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เหมือนกับอาจจะสังเกตผมจะชอบแซวเรื่องว่าทำไมคำนี้ภาษาไทยไม่มี มีแต่คำทับศัพท์ใช่ป่ะ เพราะว่าคือ อย่าง เราเคยสังเกตมาคือในหลายๆชนชาติอะพอใช้คำทับศัพท์ไปเรื่อยๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไร คือภาษาตัวเองตาย บางทีตายถึงขนาดภาษาเขียนตายก็มี เช่นภาษาเวียดนามอย่างเงี้ย คือ ผมเข้าใจว่าภาษาเวียดนามมีเฉพาะในสมัยโบราณซะอีก แต่ปรากฏว่าแม่ผมยืนยันเลยเพราะแม่ผมเคยไปเรียนที่เวียดนาม ว่าเอ้ยไม่จริงสมัยแม่สาวๆไปเรียนมันยังมีตัวเขียนเวียดนามอยู่เลย เขียนคล้ายๆภาษาจีน เป็นภาษาที่มีเสน่ห์มากเลยเขียนเหมือนจีนแต่เป็นตัวสะกด ก็สี่เหลี่ยมแต่จริงๆแล้วเป็นวิธีสะกดเอา เออ คือมันก้ำกึ่งคือถ้าภาษาเวียดนามไม่สูญหายไปนะ เราจะพบรอยต่อระหว่างวัฒนธรรมไทยกับจีนเลย คือเขียนแบบจีนแต่สะกดแบบไทย <laughs> เออเป็นภาษาที่แปลกดี <coughs> เออ แล้วก็มีเพื่อนที่แบบเป็นคนสะสมธงชาติอ่ะเป็นเนิร์ดธงชาติอะธงชาติไทยอ่ะ คือเขาก็เอาภาพช้างที่อยู่บนธงชาติไทยเดิมอ่ะ ให้ดูว่าเออเขาอยากจะพิสูจน์ว่าช้างตัวนี้มันคือตัวเดียวกับที่สวนสัตว์เวียดนามรูปปั้นช้างแต่ปรากฏว่ารูปมันไม่เหมือนกันเพราะว่า รูปปั้นช้างเนี่ย ในสวนสัตว์เวียดนามนะเขียนเป็นตัวยึกยือตัวอังกฤษแล้วก็ใส่วรรณยุกต์อ่ะ แต่ว่าในภาพที่ สมัยนั้น ช่างเขาออกแบบไว้อะใต้ฐานน่ะมันเป็น ตัวเวียดนามจริงๆซึ่งก็คือยุคแบบว่าไม่นานอะ เออยุครุ่น ปู่ของเขาอะ เออ คือภาษาเวียดนามมันหายไปแล้ว เออเพราะมัวแต่ใช้ ภาษาของคนอื่นจนภาษาตัวเองตาย <coughs> ซึ่งการที่ภาษาหนึ่งตายได้เนี่ยภายในคนสองรุ่นเองนะ สองรุ่นไม่ใช่200ปีนะสองรุ่นคือ60ปี40-60ปีภาษาหนึ่งก็ตายแล้ว เออเพราะฉะนั้นถ้าไม่เกิดคำใหม่ก็ภาษามันก็จะถูกทดแทนด้วยคำทับศัพท์ไปเรื่อยๆแล้วมันจะหาย ผมจะยกตัวอย่างคำว่าโยโมเนี่ย มันก็มีนักอักษรศาสตร์ท่านหนึ่ง เขากลุ้มใจมากเขาอยากจะคิดคำใหม่สำหรับคนจีน เพราะว่าคือเขาเป็นคนฮ่องกงแล้วก็ฝรั่งบอกว่าเนี่ยคนจีนแบบว่า คือไม่มีสุนทรียภาพเลยไม่มีอารมณ์ขัน เขาก็แบบอารมณ์ขันเนาะคำว่า humor ใช่ไหม แล้วเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยมี ฝรั่งบอกว่ามีได้ไงก็ในภาษาจีนฉันรู้พจนานุกรมคือถกเถียงกัน ในพจนานุกรมเนี่ยภาษาจีนไม่มีคำว่าอารมณ์ขัน อาจารย์ท่านนี้บอกว่ามีเดี๋ยวนี้เลย <laughs> เดี๋ยวฉันคิดเอง ก็คำว่าโยโม มันก็เลยเกิดคำว่าโยโม คือคำว่าโยคืออาการแบบอื่นๆบอกไม่ถูก โม่โม่คือรู้ในใจ คืออาการแบบขำแบบขำในใจอ่ะ แบบฮือๆอ่ะ ว่านี่ไงก็ฉันคิดให้เดี๋ยวนี้เลย แล้วก็บอกฝรั่งว่าเนี่ยคือจริงๆแล้วคือภาษามันไม่ตายหรอกเดี๋ยวก็มีคนคิดถ้าตราบใดที่เรายังคิดอยู่ แล้วอยู่มาวันหนึ่งอาจารย์ท่านนี้ก็เลยเป็นคนจีนคนแรกที่เป็นกรรมการพิจารณารางวัลโนเบล สาขาวรรณกรรม คือเขาไม่ชอบใจที่ฝรั่งมานั่งเขียนพจนานุกรมจีน แล้วบอกว่าภาษาจีนมีไม่มีคำอะไรบ้าง ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเขียนเอง เป็นพจนานุกรมฉบับจีนอังกฤษและอังกฤษจีนฉบับสมบูรณ์ที่สุด นักเขียนคนนี้ชื่อหลินหยู่ถังนะ หลินหยู่ถัง ถ้าพูดถึงในนักอักษรศาสตร์ยุคปัจจุบันใครที่ดังสุดก็มีอยู่ 2-3 คนหนึ่งในนั้นคือหลินหยู่ถัง คนฮ่องกง อีกคนหนึ่งที่ดังก็เบสิกมากคือเด็กมหาลัยทุกคนต้องเรียนคือหลู่ชุนใช่ไหม อะไรก็หลู่ชุน นักเขียนคนจีน แต่สองคนนี้คือโดดเด่นไปคนละด้าน หลินหยู่ถังนี่คือแนววิชาการ แล้วก็แอบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแอบ บางครั้งก็แอบเสียดสีฝรั่งนิดหน่อย เช่นเขาเป็นคนแรกที่เขียน นิยายเรื่อง บูเช็คเทียน แต่เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะ คือฉบับแรกไม่ได้เขียนเป็นภาษาจีนเขียนเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าอะไรเพราะว่า เขาบอกว่าคือคนอย่างพระนางวิกตอเรียเนี่ย ยุค Golden Age ยุคทองของอังกฤษเนี่ย จีนมันมีมาตั้งแต่พันปีที่แล้วแหละ <laughs> คุณอยากได้จักรพรรดิหญิงใช่ไหมมี <laughs> แล้วเขาก็เขียนนะจีนมีนะแต่ดูดีๆนะอียิปต์ที่ล้าหลังสุดเนี่ย เขามีก่อนจีนอีก 2,500 เกือบ 2,000 กว่าปีอะคลีโอพัตรา <laughs> คืออาจารย์ลินอยู่ทางที่เขาจะอีโก้แบบแรงนิดนึง <laughs> ออกแนวประชดประชัน ส่วนหลู่ชุนนี่คือออกแนวขบฏ ออกแนว liberal หน่อยๆ คือพูดถึงเรื่องอิสรภาพทางความรักนู่นนี่นั่น สองคนนี้คือเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนของนักเขียนยุคใหม่ของจีน ช่วงยุคสงครามโลกอะไรอย่างเงี้ย <coughs> เพราะฉะนั้นถ้าเราจะลองสร้างคำไทยใหม่เล่นๆก็ได้นะเขาไม่ได้ห้ามคุณว่าคุณไม่ได้เป็นอาจารย์แล้วคุณห้ามสร้างคำไม่มีใครห้าม ใช่ไหม <coughs> อันนี้ก็คือข้อสอบ ประเภทสุดท้ายใน part การอ่าน นี่ตอนนี้กี่โมงนะครับอ๋อ <laughs> เหลือ part การเขียนยังไม่ได้อธิบายไม่เป็นไรวันนี้เราเอาแค่นี้ก่อน แล้วเราเจอกันครั้งหน้านะครับ